สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับพรานภูไท พรานภูธรนะครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ หาดกะตะนะครับ มาสำรวจหมายนะครับ หมายทะเลหมายชายฝั่งนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเรือออกไปนะครับ ส่วนมากผมก็ทำงานประจำที่ภูเก็ตนะครับว่างๆก็ มาหัดดำบ้าง มาดำเล่นบ้างนะครับพอได้ ปลาตัวสองตัวนะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ภูเก็ตนี้ ยอมรับว่าช่วงนี้ทะเลสวยนะครับ ไม่มีมรสุมครับ น้ำใสนะครับ ก็จะเป็นช่วงระหว่าง เดือนธันวา มกรากุมภามีนาเมษานะครับ ประมาณ 5 เดือนนะครับ น้ำทะเลนี้จะใสนะครับ สวยนะครับ ครับ ก็คือ ทะเลนี้เหมาะสำหรับมือใหม่มากนะครับ มือใหม่ที่กำลังจะหัดดำนะครับ เพราะว่าทะเลนี่คือเรามองไปที่ไหนมันก็ใสนะครับ เห็นความลึกความตื้นของท้องทะเลนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำจืดนี้ มันขุ่นนะครับ มันขุ่น ครับ มีตะกอน ฝุ่นตะกอนดินเยอะนะครับ ไม่รู้ใครต่อใครเขาลงไปนะครับ ครับ มันก็จะใช้ใสช่วงแรกๆครับ ถ้าเป็นน้ำจืดนะครับ พอนานๆไปคนลงหาปลาหาอะไรมันก็จะขุ่นนะครับ มันก็ทัศนวิสัยในการมองเห็นใต้ท้องน้ำมันก็จะ แย่หน่อยนะครับสำหรับมือใหม่ที่หัดดำนี้ก็อาจจะเป็นอุปสรรคหน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหมายนะครับ หมายทะเลชายฝั่งภูเก็ตนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนจะใสหรือไม่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แต่นี่นะครับ โอเค สวยไหมครับ ตรงนั้นจะเป็นพระใหญ่นะครับ พระใหญ่ ส่วนตรงเป็นชายหาดขาวๆนี่เป็นหาดกะตะนะครับ ถัดไปอีกตรงตึกฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเป็นหาดกะลนนะครับ หาดกะลน โอเค ใสไม่ใสเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ โอเค ไปเลยครับ โอเคนะครับ เราเดินลงมาใกล้จะถึง ทะเลแล้วนะครับ โอเค เนี่ยครับ สวยไหมครับ น้ำทะเลนี่เป็นสีฟ้าเลยนะครับ ตรงนี้เขาคือเกาะภูเก็ตนะครับ หาดกะตะนะครับ คลื่นตอนนี้นะครับ เงียบมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันกับ สมัย 2 เดือน 3 เดือนที่แล้วนะครับ โหไม่ต้องพูดถึงเลยครับ คลื่นนี้2 เมตรกว่าขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้นะครับ โอเคสวยไหมครับ น้ำทะเลนี่เป็นสีเขียวสวยเลยนะครับ เนี่ยครับ พื้นดินที่เรามองเห็นเนี่ยนะครับ น่าจะมี2 เมตร 3 เมตรนะครับเนี่ยครับ ที่เรามองเห็นเนี่ยครับ แต่มันใสนะครับ เราก็เลยมองเห็นนะครับ เนี่ยครับ ผมเคยมายิงกลางคืนนะครับตอนที่มรสุมมันแรงๆนะครับ โหลงนี่แทบจะไม่ได้เลยครับ แต่คือเวลาเราลงไปในน้ำแล้วก็คือคลื่นมันก็จะ ไปกับคลื่นนะครับ มันก็จะไม่น่ากลัวนะครับ ถ้าอยู่ในทะเลแล้วแต่ถ้าอยู่ตรงโขดหิน แนวหินเนี่ย อันตรายกว่าจะลงพ้นจากแนวหินได้นะครับแต่ถ้าลงไปทะเลแล้วเนี่ยสบายนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่นะครับก็อาจจะเมาคลื่นนิดนึงนะครับเหมือนอยู่บนเรือแหละครับ คล้ายๆกันถ้าเป็นมือใหม่ครับแต่ถ้าเกิดว่า เราดำบ่อยๆจนชินแล้วก็คือคลื่นแรงแค่ไหนมันก็ไม่เมานะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ นะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆกันกับน้ำจืดแหละครับ แต่ ชุด อาจจะบางนะครับเป็นแขนยาว เป็นที่มันกัน UV ได้ครับผมครับที่เขาใส่ขับเจ็ตสกีอะไรเงี้ยครับผมครับไม่จำเป็นต้องใช้เบสสุดก็ได้ครับ ขอให้มันกัน UV เราได้ ครับ กันพวก แมงกะพรุนพวกอะไรเนี่ยครับใส่เสื้อแขนยาวใส่ ขายาวที่มันเป็นชุดเหมือนคล้ายๆพวก ชุดว่ายน้ำแหละครับแต่มันอาจจะยาวๆก็จะมีขายตัวละ500-600 บาทนะครับ นี่นะครับส่วนเข็มขัดตะกั่วก็ใช้แค่ก้อนหนึ่ง หรือ2ก้อนนะครับอย่าไปใช้5ก้อน6ก้อนนะครับเพราะว่าดำทะเลเนี่ยเราไม่ได้ดำลอย ครับเราดำดิ่งลงไปนะครับดำหัวปักลงไป นะครับแล้วก็ตีฟินลงไปนะครับ แล้วก็ค่อยเป็นนอน เลื้อยซุ่ม ตามหน้าดินนะครับเลื้อยไปเรื่อยนะครับ แต่เวลาขึ้นมานะครับก็เผื่ออากาศไว้หน่อยนะครับประมาณสัก 5-10 วินะครับ ก็คือฟินก็คือที่ใช้ก็อาจจะยาวๆนะครับเบานะครับกินน้ำได้ดีนะครับอย่าไปใช้ผมไม่แนะนำ ใช้ฟิน ที่มันเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้มันจะหนักนะครับเวลาเราอยู่ทะเลนานๆคือ 1มันจะกัดเท้าเรา2มันจะปวดขานะครับ ต้องใช้ฟินตัวที่มันแบบน้ำหนักเบาเป็นพวกไฟเบอร์ผสมพลาสติกหรือว่าเป็นคาร์บอนก็ได้นะครับ ครับ เกิดว่าถ้าไม่มีงบนะครับไม่มีงบประมาณก็ ใช้ตัว 600-700 ไปก่อน ครับ อนาคตเราค่อยขยับไปใช้ตัวแพงนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้นะครับ หมายสวยไหมครับ เดี๋ยว ว่างๆเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงไปถ่าย ใต้น้ำนะครับ ถ่ายใต้น้ำตอนยิงมาให้ดูนะครับ ว่าจะเจอปลาอะไรบ้างนะครับ เจอปะการังสวยไหม ครับ เจอปลาตัวใหญ่ไหมนะครับ เดี๋ยวยังไงฝาก กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องพรานภูไท พรานภูธรนะครับ ครับ โอเคนะครับผมก็ขอลาคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ